ไปไป ไป เอาเอ้ย เอ้ยเหินเอ้ยเอ้ย สวัสดีครับผมพบกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาใส่เบ็ดพี่น้อง ทำกลางสายฝนพายุ อย่างโน่โน่อย่างอะ โน่อย่างกระซังมันเถอะ เกิดอุบิเหตุพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อุบัติเหตุครับผม นิดๆน้อยๆ แย่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ โอ้ย จมจีดีพี่น้องเอ้ยเบ็ดกันยังในใส่ ไปยังในถึงดวงดาวอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอหน่วย กู้ภัยอยู่ครับ แต่เอาไปยังในหอดอยู่ตกลมก่อนพี่น้องเอ้ย
ซื้อเลขก็ด้วยครับผมงวดนี้
ตัวไหนล่ะ
แปดห้าห้าแปด
บ่เอาสั่นบ่
อืมเลขทะเบียนรถ
โอ้ตกลมไม่ซื้อก็สิซื้อเลข
ซื้อแล้วเนาะ
บ่เออ
รถคันนี้ให้โชคให้หมานจึงอย่างนี้
บ่เนาะใส่เบ็ดกับมันเนาะ
<laughs>
แต่ว่ามื้อนี้จักสิเป็นจังได โอ้ยติดตามมึงครับผมรถ พุ่น กู้ภัยกำลังมาครับผม
โอเค
เอาละครับมาแล้วครับหน่วยกู้ภัยมาแล้ว โอ้เสียป้อนตัวนี้โอ้ อ๋อเสียป้อนเดี๋ยวเสือกมานำบ่
เอามาอยู่ครับ
โอเคโอเคครับผมเสียป้อนครับ เจ้าพ่อทุ่งสว่างเลย <laughs> ติดตามพี่น้องเอ้ย มาซอยเหลือกันแล้ววัน เอารถขึ้นก่อนก็จะได้ไปใส่เบ็ดเดึกแล้ว ปีละเทือพี่น้องเอ้ยขั้นนี่ปีใกล้ก็เทือนึง ปีนี้ก็เจิมแล้ว รถหาอยู่หากินหมันได้ได้โลคันนี่ หมันป่า บ่ได้หมันหนูเลยนี่ ติดตามครับผม อ้าว ถอยถอย ไปไป อ้าวไป เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าอย่าฟ้า ไปไป ไป เอาเอ้ย เอ้ยเหินเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอกเอก เอก อย่าหมุนอย่าหมุน เอาเปลี่ยนสู่ไหม ไป เอา โอ้ฟังโคน ฟ้าฟังโคนหลุดเลย ยากแห้งพี่น้องเอ้ย ลมเลิกแห้ง ไป บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยโอ้ยพ่อแม่เอ้ยสองทุ่มเลยยังได้ขึ้นอยู่ครับ พูด เป็นบวกลากมาเลย บ่ได้ ได้ใส่ดอกเบ็ดมือนี่พี่น้องเอ้ย บ่ขึ้น ใส่เวลาสองชั่วโมงเลยยังบ่ขึ้นอยู่ อ้าย เมียก็สิด่าบัดนี้ละ แม่เฒ่าก็สิจม
ป้าก็บ่ได้
ป้าก็บ่ได้แม่เฒ่าก็จมเมียก็ด่า จังละ พี่น้องเอ้ยเสียหายหลายเติบอยู่ครับรถ ตามมือพี่น้องเอ้ย คักพี่น้องเอ้ย
หนาว
เอ็ดโม
หนาว
เอา
หนาว
โอ้ย ตายตายตายตามมือพี่น้องเอ้ยเบ็ดมาได้ใส่ดอกสิได้ขึ้นง่ายบ่นี่ อืมโอ้
ข้านมันขังข้านหนามันขังตัว ครับผม รถรถยังเอาขึ้นมาท่านใดครับเดี๋ยวรอมื้ออื่นเช้าเพราะพอดีฝนตกแห้งแล้วมันก็ดึกเนาะ บ่ไหวนี่ได้มาอาศัยอัน เพื่อนเพื่อนอยู่นี่ครับผม แต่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  หนาวก็หนาว เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยตี
เออ โอ้ เออสี่ทุ่มละ
เหนื่อย คนเมืองในกาอันมัน
ยังได้ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มือขึ้น เท่าเดียวนี่สองโมงสามโมงล่ะ
นี่แหละ
มันจะได้นอนเฝ้าสามคืนมันที่คืน
อย่าปานนั่นเหรอ
เออเอาปานนั้นบ่เอาจากสามคืนไปอย่าง
สิขึ้นจักหน่อยอีละ
บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ห้าโมงแลงจนสามโมงเช้ายังได้ขึ้นอยู่ครับ
เบ็ดก็บ่ได้ใส่ปลาก็บ่ได้กิน
ตกออดหลอดอีหลี ตกลมออดหลอดอีหลีอีหลอป้าก็บ่ได้ใส่ ติดตามมึงครับเบิ่งมันสิขึ้นบ่
ตกก็ตกแท้
ฝนก็ตกว่าฝน บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เอาอีกขึ้นด้วยลุงแบงเอ้ย
เอาอีกสองมือ
โอ้ยสองชั่วโมงไป
มา
สองมือมาสั่น
เอาสองมือ
โอ้ยตายตาย เอาละครับผมพี่น้องครับซื้อเลขในรถคันนี้ได้ครับผมพี่น้องหกเจ็ดแปดห้าครับ โอ้ย
โชคยังครับ
ถือว่าผาดเคราะห์ไปครับผมพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อคืนจนหอดเที่ยงคืนก็กลัวกับบ่ขึ้นฝนตกก็เลยพากันเศร้าครับผม อย่างเมืองป้ายทะเบียนครับผม โอ้ ทางกึ่งเลยพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์เฮาก็เทิงรถกับเปียกอ้อเนาะเบิด ขี่ตะลุยกันนี้เบิดแหละครับผมพี่น้อง เบ็ดก็บ่ได้ใส่ โอ้ยเนาะ ป้าก็บ่ได้ ทาง
กินข้าวเช้าเนาะ
ข้าวเช้าครับ
กินข้าวเช้ากันครับ
เลี้ยงเลี้ยงข้าวเช้าอัน
อันทีมงานก่อนเพิ่น
ทีมทีมงานเราขึ้นเอารถขึ้นใจ
เอารถขึ้นก่อน
แล้วก็อันเถียงพ่อใหญ่เรา ให้เฮาเช้าเมื่อคืนฝนตกเออ
เช้ามื้อคืน ก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยเนื้อสู่พี่น้องกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรถขึ้นต่อพี่น้องยังได้แล้วได้นี่
หารถคันใหญ่อยู่
ขึ้นยังได้ได้อยู่ครับไปนำรถมาอีกคันหนึ่ง ติดตามมาครับผม กำลังเสริมมาแล้วครับผม ฝนก็ตกเขาก็ล่ม รถก็ติดพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันกำลังเสริมมาอีกแล้วสิขึ้นบ่ ใส่รถไถสองคันเลยครับพี่น้องเอ้ย เล่นคันใหญ่เลยบัดโอ้
เอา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 รถไถออกเอารถไถเข้า โอ้ว่าแต่ผู้ใด โอ้เรามาหาตายแนวนี้ตัว
ไป
พวงมาลัยหมุนซ้ายหมุนขวา
เล่นคันใหญ่พี่น้องเอาบัด ไป
โอ้ยซ้ายดู
ขึ้นบ่ขึ้น
นารถนี่ไม่เนี่ย
รถใหญ่ยังบ่ดิน
ใส่ดูดรอ ขนาดรอยังขนาดเลยอะ
เอา
ดูไฟ ดูบ่อนาไว้ มันดูรอนา
บ่ มันบ่ดูดอกมัน
ดูนี่เห็นบอรอรอนาเห็นบอขนาดยางตึงๆมันยังไงน่ะ
มันงัดมันไง
ใช่ดินมันดูด
เอาลงไม้ไปยัง โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ทัน โอ้ย เพิ่นละบ่ส่งข่าวบ่เม็ด
ไวมั้ย โอ้ย
เรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นแล้วบ้านนี้
ขึ้นแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เกือบใต้เกือบใต้เกือบใต้มือของครับมือของมือของ
ตายตายตาย โอ้ตาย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  ขึ้นแล้วครับผม ครับ <laughs> ครับครับ
โอ้ต้องขอบคุณลุงแบ่งหลายๆเด้อครับพี่น้องเอ้ย เสริมรอให้